ขอต้อนรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน คุณถือเป็นเมษนะคะ เป็น Aries ตามโหราศาสตร์สากลนะคะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานการโคจรของดาวในเดือนธันวาคมนี้ส่งท้ายปีเก่าชาวเมษเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์สรุปชาวเมษเนี่ยมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าลัคนา
ไหนข้อที่หนึ่ง
แล้วดาวอังคารของชาวเมษตอนนี้เขาโคจรอยู่เรือนเก้าคือเกี่ยวพันกับราชการต่างประเทศ เกี่ยวพันกับเรื่องกฎหมาย นี่สิถึงเป็นราศีที่มีเกณฑ์ความสำเร็จสูง ถ้าสอบในช่วงของธันวา ชาวเมษมีโอกาสสูงมากในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ราชการการสอบเอ่อกฎหมาย การเรียนต่อใดๆพวกนี้
Wow.
ซึ่งพลังงานนี้จะอยู่สุดๆเลยในช่วงวันที่หนึ่งจนถึง สิบสี่ ธันวาคมนะคะ แล้วชาวเมษก็จะกระหายการเดินทาง อยากผจญภัยนะคะ อยากที่จะเกี่ยวพันกับต่างประเทศมากๆ แต่ต้องระมัดระวังหนึ่งถึงสิบสี่ ธันวานะ ต้องระมัดระวังการแสดงออกทางความคิดที่มากเกินไปจนเกิดศัตรูเบียดเบียน จนมีปัญหาได้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่ต้องอาศัยกลุ่มเพื่อนฝูง งานราชการ งานกฎหมาย งานครูอาจารย์ งานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษา หรืองานการขนส่งระหว่างประเทศ บริษัทโลจิสติกต้องระวัง หนูจะงัดข้อกับชาวบ้านโดยไม่ตั้งตั้งตัว เมษเป็นราศีที่ลุยอยู่แล้วสู้กล้าได้กล้าเสี่ยงนะ แล้วก็วิ่งชนกับทุกปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระวัง ต่อไปข้อที่สองนะคะ เนื่องจากว่าอังคารเป็นดาวเจ้าลักษณ์ของชาวเมษเนี่ย ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ในเรือนที่สิบสอง ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าลักษณ์ทำมุม square กันตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบเจ็ดธันวาคม ระวังปัญหาในที่ทำงานจะเกิดขึ้น อุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงาน การทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดจากการทำงาน การผ่าตัดกดดันจากหัวหน้าเพศชายที่อายุมากกว่าเราหรือห่างจากเรา เจ็ดถึงสิบสอง ปีจะสร้างปัญหาและความกดดันให้กับเราในที่ทำงาน โอเค หนึ่งถึงสิบเจ็ด ธันวาจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ตอนนี้ดาวเสาร์เดินหน้าแล้วในเดือนธันวาคมนะคะ มันก็จะเป็นบวกมากขึ้นในเรื่องงาน แต่นั่นแหละยังรอช่วงของต้นเดือน หนึ่งถึงสิบเจ็ด ธันวาให้มีสติอย่าไปงัดข้อกับใคร อย่าไปฟาดกับใครลูกนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ทีนี้เนื่องจากดาวเสาร์ดวงนี้เป็นดาวการงาน แต่เขาอยู่เรือน สิบสอง ด้วย มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างยากในเรื่องของการงานเนาะ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลบอกว่าเขาให้เธอมาเคลียร์มาสะสาง ไม่ได้มามาให้ไม่ได้มาสร้างเรื่องเพิ่มเนื้อออกไหมอย่าสร้างศัตรูเพิ่ม คนที่มีดาวเสาร์โคจรอยู่เรือน สิบสอง อยู่แบบนี้เขาบอกว่ายิ่งทำยิ่งว้าเหวยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งโตยิ่งหนาวหลายคนอยู่ๆในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะถูกทำงานคนเดียวอ่ะเหมือนกับว่าทำเป็นกลุ่มก้อนสุดท้ายโดนโยนมาให้ทำอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เนาะหนูเตรียมรับพลังงานนี้ได้เลยนะคะชาวเมษอืมแต่เรื่องการงานไม่ได้แย่แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นได้นะไม่ได้แย่ขีดสุดแต่เหมือนกับว่ามันจะว้าเหวโดดเดี่ยวฉันทำอยู่คนเดียวฉันรับผิดชอบอยู่คนเดียวเป็นแบบนี้นะ หนูต้องรออังคารเข้าเรือนสิบก่อนต้องรอดาวอังคารคือดาวเจ้ารักโคจรเข้าเรือนสิบก่อนการงานถึงจะเป็นบวกในลักษณะของพลังงานดีขึ้นมีอำนาจต่อรองมากขึ้นสู้กับชาวบ้านได้มากขึ้นนั่นก็คือสิบเจ็ดธันวาเป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนรอหลังสิบเจ็ดธันวานะคำว่าการสู้รบปรบมือในเรื่องการงานจะเป็นบวกมากขึ้นมีชัยมากขึ้นพลังงานเราส่งผลบวกมากขึ้นการเริ่มต้นใหม่ก็ควรทำหลังจากนั้นเช่นกันนะคะควรทำหลังจากนั้นเช่นคือสิบเจ็ดธันวาเป็นต้นไปไปข้อที่สามในเรื่องของสุขภาพของชาวเมษสุขภาพของชาวเมษอาจารย์ไปดูในเรือนที่หกเรือนสุขภาพมันเกิด solar eclipse ในเรือนสุขภาพชาวเมษหลายคนรอนอนอได้นะอาจารย์ว่าหลายคนรอนอนอได้สำเร็จหลายคนสามารถจบปัญหาไม่ดีเกี่ยวกับสุขภาพได้หลายคนสามารถที่จะกลับไปโฟกัสปัญหาตัวเองไม่เคยตรวจร่างกายเลยกลับมาตรวจร่างกายนะสิ่งเหล่านี้ดีกับตัวเองมากๆเลยในช่วงวันที่สี่จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เจ้าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวของตัวหนูเองเนี่ยกุมกับดาวอาทิตย์ในเรือนที่เก้าส่งผลต่อการแข็งแรงมากเอาเป็นว่าทั้งเดือนอ่ะจะไม่ห่วงสุขภาพเลยพลังงานกายใจดีมากแข็งแรงมากๆไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่นะคะแต่มันจะมีข้อเรื่องนี้ออกมาเรื่องที่สี่ข้อที่สี่เนปจูนเนปจูนนี่ปัญหาจริงเนาะเนปจูนเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสิบสองจิตใจจิตใจเมื่อกี้ร่างกายภายนอกแข็งแรงดีงามแต่พอจิตใจเนปจูนมาส่งผลอีกแล้วนะเนปจูนจะทำมุม square กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้ารักเราตั้งแต่วันที่หกถึงยี่สิบสองก็คือตลอดทั้งเดือนจะร่างกายมันแข็งแรงแต่จิตใจไม่มีพลังว่ะชาวเมษเป็นอะไรนะธันวาร่างกายแข็งแรงมากข้างนอกสู้มากแต่ข้างในมันแพ้มันไม่มีพลังแล้วระวังนะจิตใจแบบนี้ระวังการถูกหลอกใช้ง่ายๆถูกหลอกใช้ง่ายๆอาจารย์มา concern กับเรื่องการงานเมื่อกี้เลยช่วงหนึ่งถึงสิบเจ็ดธันวาหนูต้องระวังนะคะร่างกายแข็งแรงแต่ใจอ่อนแอเหลือเกินเนาะเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจอะไรที่มันต้องใช้ใจและความรู้สึกโดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะหนูก็อย่ารีบด่วนตัดสินใจมันนะชาวเมษปกติเมษเป็นพวกหัวร้อนนะคะรุนเรรุนแรงรวดเร็วใจร้อนหุนหันพลันแล่นนิ่งไม่ได้ช้าไม่เป็นนี่ชาวเมษในเดือนนี้จักรวาลต้องบอกให้หนูค่อยๆตกตึกตรองแล้วล่ะนะต่อไปข้อที่ห้านะคะในเรื่องการเงินบ้างในเรื่องการเงินบ้างเนื่องจากว่าดาวการเงินสดของชาวเมษคือดาวศุกร์วีนัสแล้วดาวศุกร์มันโคจรเข้าเรือนเก้าแบบนี้พอเรื่องการเงินก็ตอบได้ง่ายๆเลยเรือนเก้าเกี่ยวกับต่างประเทศคนที่ทำงานเกี่ยวพันกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษางานราชการเกี่ยวพันกับเรื่องของการเดินทางได้เงินเดินทางมีโอกาสทั้งได้เงินและได้ความรักในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงยี่สิบสาม หนึ่งถึงยี่สิบสามธันวาคมการเดินทางไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือนอกประเทศเดินทางช่วงนี้มีโอกาสได้เงินได้โชคจากทางการเงินที่ดีนะคะอ่าอันนี้คือดีถ้าอาจารย์แยกย่อยมาให้ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงเจ็ดธันวาคมในเรื่องเงินนะดีมากเลยเพราะว่าดาวศุกร์ดาวการเงินของเราทำมุมกับดาวพลูโตซึ่งเป็นดาวความมั่งคั่งหนึ่งและ ดาวเจ้าเรือนแปดถ้าจะลงทุนอะไรต่างๆทำในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมคือดีมากคนขายประกันตัวแทนประกันทำบัญชีธนาคารเอ่อเล่นหุ้นหรือเทรด หนึ่งถึงเจ็ด คือเลิศเลอ mark ดอกจันร้อยดอกดีมากเพราะพลูโตเป็นดาวความมั่งคั่งเป็นดาวเจ้าเรือนแปดการเงินการลงทุนดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสองทำมุม sextile ใส่กันเลิศ หนึ่งถึงเจ็ด คือได้เงินคือดีงามนะคะแล้วช่วงที่ไม่ควรล่ะด้านการเงินไม่ควรต้องระมัดระวังล่ะไอ้เจ้าดาวเสาร์ก็มาสร้างปัญหากับดาวศุกร์อีกแล้วเนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวการเงินที่เป็นดาวการเงินส่วนบุคคลของเรานะแล้วดาวเสาร์เป็นดาวการงานที่มากดดันสร้างความบีบคั้นด้านการเงินช่วงที่ไม่ดีเลยด้านการเงินคือสิบเจ็ด สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบหกธันวาโดยเฉพาะคนที่ทำงานต้องอิงกับการเงินอย่างเช่นปิดงบการเงินจัดการด้านการเงินชาวบ้านตัวแทนประกันใดๆพวกนี้อาจารย์ว่าน่าจะเหนื่อยนะช่วงนี้นะสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบหกธันวานะคะเพราะฉะนั้นรีบทำสะสมไว้ก่อนนะคะจะได้ไม่มีปัญหาแล้วช่วงที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเงินสดเงินสด cash flow กับดาวอาทิตย์เป็นดาวพลังงานของเรามันเกี่ยวพันกันทั้งเดือนหนูจะฟุ่มเฟือยปนเปื้อเงินกับคนรักหรือแฟนต้องระวังคนที่มีแฟนเพิ่งเริ่มคบเพิ่งเริ่มจีบอาจารย์เชื่อว่าเมษทุ่มสุดๆเต็มที่เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนไหนหรือผู้ชายคนไหนที่รู้ว่าตอนนี้เราคบกับชาวลัคนาราศีเมษอยู่แล้วปรารถนาจะให้เขาทุ่มกับเราเอาเลยค่ะทั้งเดือนธันวาคมอีอ๋อดีๆเถอะพูดจาหวานๆเถอะนะคะเมษให้หมดหน้าตักในเดือนนี้อย่าหาว่าอาจารย์ชี้โพรงให้กระรอกเลยนะคะซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะจริงๆทีนี้ข้อที่หกมันเกิดฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงในเรือนที่สามของชาวลัคนาราศีเมษนะคะตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงสิบเก้าธันวาคมแสดงว่าชาวเมษกำลังจะมีธุรกรรมที่ดีเกิดขึ้นกับพี่น้องลูกพี่ลูกน้องตัวเองคนที่ทะเลาะกับพี่น้องลูกพี่น้องตัวเองมีเกณฑ์กลับมาสมานฉันท์กันได้ชาวเมษหลายคนในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นๆนะลูกชีพจรลงเท้าคนที่ต้องการเดินทางหรือทำธุรกรรมเพื่อการเจรจาช่วงนี้คือดีมากคนที่ขายออนไลน์คนที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกการขนส่งรถเรือเครื่องบินยานพาหนะช่วงนี้เลิศเลอมากทำเลยทำเลยทำเลยเมษเลิศ ห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมข้อที่เจ็ดมันก็จะเกิด full moon แล้วก็ new moon นะพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ในเรือนที่เก้านะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่สองมกราคมยี่สิบธันวาถึงสองมกราคมคนที่อยากทำธุรกรรมเกี่ยวกับการต่างประเทศทุกประเภทยื่นวีซ่ายื่นเอกสารเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอยากให้สามีที่อยู่ต่างชาติโทรกลับมาอยากจะไปกลับคืนดีใดๆให้ทำในช่วงวันที่ยี่สิบธันวาถึงสองมกราคมเลิศดีสมพงษ์เป็นบวกเอกสารราชการด้วยนะคะเพราะเรือนเก้าคือราชการเอกสารการเรียนการสอบด้วยนะคะช่วงเวลานี้จะดีต่อไปข้อที่แปดเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างล่ะเป็นยังไงชาวเมษคนโสดหนู ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนเจ็ดกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนห้าเขาคอนจังกลุ่มกันตลอดทั้งเดือนราศีเมษเป็นราศีที่มีเสน่ห์มากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีเสน่ห์มากๆเลยโดยเฉพาะถ้าเสน่ห์นี้ไปใช้กับคู่รักที่เป็นต่างชาติอาจารย์แนะนำเพราะว่ามันอยู่ในเรือนเก้าไงนะมีเสน่ห์คนโสดมีเกณฑ์การมีคู่ไหมต้องเป็นต่างชาติเท่านั้นนะคนมีตำหนิเท่านั้นนะถึงจะดีนะคะถ้าไม่ได้ชอบต่างชาติเกณฑ์การมีคู่ไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะถ้าเป็นคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะมีโอกาสการชัดเจนได้ไหมหรือส่งผลดีหรือเปล่าอาจารย์ว่าเฉยๆเลยอะเพราะมันไม่ได้เกิดพลังงานในเรือนความรักโดยตรงนะคะอาจจะไม่ได้ส่งผลตรงนั้นส่วนคนมีคู่อยู่แล้วไม่มีปัญหาค่ะ energy นี้จะส่งผลต่อความโรแมนติกมากๆของตัวเรานะคะสรุปก็คือมันไม่ได้เหมาะกับการมีคู่หรือความรักในเดือนธันวาคมนี้นะคะชาวเมษอ่าพลังงานหนูไปมุ่งเน้นเรื่องอื่นมากกว่าอีกเรื่องหนึ่งข้อที่เก้าดาวพฤหัสหนูโคจรอยู่เรือนครอบครัวเรือนอสังหาริมทรัพย์มาตลอดตั้งแต่กรกฎาที่ผ่านมาก็คือช่วงกลางปีที่ที่ผ่านมานะคะและจะอยู่ยาวจนถึงมิถุนาปีหน้าแสดงว่าอะไรชาวเมษเตรียมตัวใครที่ต้องการมรดกฉันจะจักได้มรดกจากที่บ้านบ้านอสังหาที่ดินนะคอนโดมิเนียมร้านใดๆมันมีเกณฑ์การได้มาตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึงไม่เกินมิถุนาปีหน้าคนได้มาแล้วก็ยินดีด้วยคนยังไม่ได้มาก็มีเกณฑ์นะหรือบางทีหนูก็ซื้อของหนูเองคนที่ปรารถนาจะซื้อจะขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์คือดีมากคือดีมากหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะที่สำคัญตอนนี้ชาวเมษหลายคนเหมือนได้ย้อนกลับไปเกี่ยวพันกับครอบครัวตัวเองมากขึ้นเนาะเนื่องจากดาวพฤหัสถอยหลังก็ดีนะเป็นพลังงานที่ดี ข้อที่สิบค่ะข้อสุดท้ายชาวเมษในเดือนนี้เด่นเรื่องอะไรเด่นเรื่องต่างประเทศการต่างประเทศเด่นในเรื่องของการราชการเด่นในเรื่องของการสอบการเรียนต่อเด่นในเรื่องของกฎหมายค่ะเรื่องนี้เด่นมากๆอืมอ่ะจบไปแล้วนะคะชาวลัคนาราศีเมษค่ะใครเป็นเมษบ้างพิมพ์คอมเมนต์ให้อาจารย์แชร์ออกไปให้กับพี่น้องเพื่อนฝูงแฟนคุณได้รับรู้ถ้าเขาเป็นเมษนะคะแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าปีนี้ลาไปแล้วนะคะชาวราศีเมษ Happy New Year สวัสดีค่ะ